นักการเมืองฝรั่งเศสทวงคืนเทพีเสรีภาพจากสหรัฐ ซัดไปอยู่ข้างเผด็จการแล้ว สหรัฐสวนฝรั่งเศสควรสำนึกบุญคุณ ถ้าไม่มีสหรัฐ ป่านนี้คนฝรั่งเศสพูดเยอรมันไปแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรข่าวสดแรปอัพจะเล่าให้ฟังค่ะ กลายเป็นดราม่าข้ามประเทศอีกแล้ว หลังนายราฟาเอล กลักมาน สมาชิกสภายุโรปชาวฝรั่งเศส ออกมาทวงคืนเทพีเสรีภาพ ของขวัญฝรั่งเศสที่มอบให้กับสหรัฐ เป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพ โดยเขาบอกว่าสหรัฐควรส่งเทพีกลับคืนมา เพราะตอนนี้สหรัฐไปอยู่ข้างเดียวกับพวกเผด็จการแล้วด้านโฆษกของทำเนียบขาวออกมาสวนทันควัน บอกว่าสหรัฐไม่มีทางคืนเทพีเสรีภาพแน่นอน แถมฟาดฝรั่งเศสไปด้วยว่าประเทศฝรั่งเศสควรจะสำนึกบุญคุณของสหรัฐด้วย เพราะถ้าไม่มีสหรัฐ ป่านนี้คนฝรั่งเศสคงต้องพูดภาษาเยอรมันกันแล้ว นี่หมายถึงเรื่องที่สหรัฐช่วยยุโรปเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองค่ะเอาจริงๆ คงไม่มีใครคิดว่าสหรัฐจะคืนเทพีเสรีภาพให้ฝรั่งเศสได้จริงๆหรอกค่ะ เพราะตัวเทพีเสรีภาพนี้อยู่ที่สหรัฐมามากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว เป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเทศ และที่แน่ๆเป็นทรัพย์สินของสหรัฐอเมริกาค่ะ เทพีเสรีภาพตั้งอยู่ณเกาะลิเบอร์ตี้อ่าวนิวยอร์กที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เป็นของขวัญที่ชาวฝรั่งเศสมอบให้แก่ชาวอเมริกัน ในวันที่สหรัฐอเมริกาเฉลิมฉลองวันชาติครบ หนึ่งร้อย ปี มีประธานาธิบดีโกเวอร์คลีฟแลนด์มารับมอบอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปีมาแล้วเทพีเสรีภาพสูง เก้าสิบสาม เมตร เป็นประติมากรรมโลหะสำริด รูปเทพีลิเบอร์ตัส เทพีแห่งเสรีภาพของโรมัน ห่มเสื้อคลุม มือขวาชูคบเพลิง มือซ้ายถือแผ่นจารึก คำประกาศอิสรภาพของสหรัฐ และมีอักษรสลักว่าวันที่ สี่ กรกฎาคม พศ สองพันสามร้อยสิบเก้า หรือคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เท้าข้างหนึ่งมีโซ่ที่ขาด แสดงถึงความหลุดพ้นจากการเป็นทาส สวมมงกุฎเจ็ดแฉก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทะเลทั้งเจ็ด หรือทวีปทั้งเจ็ด อนุสาวรีย์นี้สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงความสัมพันธ์ของสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส ระหว่างการปฏิวัติอเมริกัน ออกแบบโดยเฟรเดริก โอกุส บาโทดี โครงร่างเหล็กออกแบบโดย เออร์แชง วิยอแล เลอดุก และกุสตาฟ ไอเฟล ซึ่งเป็นผู้ออกแบบหอไอเฟลในกรุงปารีสสาเหตุที่ทำให้ชาวฝรั่งเศสมอบเทพีเสรีภาพให้แก่สหรัฐอเมริกา เพราะพวกเขาชื่นชมชาวอเมริกันที่กล้าหาญลุกขึ้นสู้กับอังกฤษ และประกาศอิสรภาพจากอังกฤษ จนสำเร็จเป็นชาติเอกราชในที่สุด ชาวฝรั่งเศสจึงรณรงค์หาเงินบริจาคจากทั่วประเทศค่ะ เรียกว่าเป็นของขวัญชิ้นสำคัญที่แสดงถึงมิตรภาพระหว่างสองชาติได้เป็นอย่างดี แต่ตอนนี้ในยามที่นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐถูกตั้งคำถาม จึงไม่แปลกที่จะเกิดกระแสการทวงคืน สัญลักษณ์เสรีภาพชิ้นนี้กลับสู่ฝรั่งเศส แม้จะทำไม่ได้จริง แต่ก็คงทำให้หลายคนได้ฉุกคิดอะไรหลายๆอย่าง ข่าวสดแรปอัพสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ